คือสถานการณ์จริงๆตอนนี้ก็ยังคงจะต้อง เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็ยังมีความรุนแรงอยู่เนื่องจากว่าฝนที่ตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยยังตกไม่ขาดเม็ด พอสังเกตจากฝนที่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นฝนที่ เรียกว่าตกตามฤดูกาลสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นปริมาณฝนที่ตกเป็น extreme เป็นสภาพฝนที่ตกสุดขั้วในสถานการณ์อย่างนี้นะครับซึ่ง อย่าง หาดใหญ่เองหรือสงขลาเองเนี่ยปริมาณฝนซึ่งถ้าเรานับรวม3วันในช่วง19 20 21เนี่ยซึ่งวันละ200บ้าง300บ้างนะครับบางวันมีอาจจะถึง400นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยปรากฏการณ์นะเรื่องของฝนที่เกิดขึ้น 3-4 วันติดกันเนี่ย วัดปริมาณฝนสูงสุดจากของกรมอุตุนิยมวิทยาที่วัดปริมาณฝนได้เนี่ยอยู่ที่ 624.2 มิลลิเมตรซึ่งไม่ค่อยปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นปริมาณฝนที่ค่อนมากใน 24 ชั่วโมงนะครับเราเคยมีนะก็ไม่ค่อยบ่อยนักนะครับ70 กว่าปีที่เราอาจจะเจอฝนขนาดนี้นะครับ
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
คือสถานการณ์จริงๆตอนนี้ก็ยังคงจะต้อง เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่วันที่ 23 24 เป็นต้นมาเนี่ยวันนี้เองเนี่ยก็ยังสถานการณ์ก็ดูแล้วก็ยังมีความรุนแรงอยู่เนื่องจากว่าฝนที่ตกอยู่ในขณะนี้เนี่ยยังตกไม่ขาดเม็ด นะครับยังตกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักเบาสลับกันอยู่ นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของบริเวณตั้งแต่แถวจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับแล้วก็หนักอยู่ก็จะเป็นทางสงขลาพัทลุงนะครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่จะอยู่ทางภาคใต้ฝั่งอันดามันด้วยนะครับอันนี้ก็คือพื้นที่ที่จะต้อง ระมัดระวังอยู่จนกระทั่งถึงอาจจะไปอีกสัก2วันนะครับ24 25นะครับแล้ว26นี่ก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มของฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องอย่างนี้นะครับก็จะเริ่มค่อยๆลดลงนะครับซึ่งก็อาจจะมาจากอิทธิพลของตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวเนี่ยเริ่มเบาลงไปบ้างนะครับแล้วก็ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งขณะนี้นี่เองก็ ปกคลุมอยู่ในบริเวณทางด้านประเทศมาเลเซียแล้วก็ขยับเลื่อนลงมาในบริเวณทางด้านช่องแคบมะละกาแล้วก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยก็จะขยับไปทางด้านทะเลอันดามันนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะลดลงได้นะครับแต่ว่าในช่วง 1-2 วันนี้นะครับยังคงจะต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ก็ยังคงเรียกว่ายังมีฝนตกหนักมากนะตลอดช่วงตั้งแต่ 19-20 เป็นต้นมานี่ก็ยังทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับอันนี้ก็มีสถิติที่น่าสนใจพอสมควรครับ
ค่ะทีนี้ก็ มีคำถามถึงสิ่งที่เป็นสาเหตุนะคะของเหตุการณ์รุนแรงหรือว่าการท่วมอย่างหนักแล้วก็ ท่วมจนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหายมากจนถึงขณะนี้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทั้งที่จริงๆแล้วน่าจะเป็นเพียงแค่ช่วงต้นฤดูกาลของฝนในภาคใต้เท่านั้นเองนะคะท่านผอ.พอจะให้ข้อมูลเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ครับเรื่องของฝนที่ตกหนักเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบในช่วงฤดูหนาวของบ้านเรานะครับที่เราเวลาเขาประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยตัวมรสุมก็จะเริ่มพัดแรงขึ้นโดยเฉพาะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมหนาวเนี่ย นะครับแต่ว่าช่วงที่เราประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเมื่อช่วงวันที่23ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่าลมหนาวนี่ยังไม่ค่อยแรงนะครับก็จะมาเริ่มแรงขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่17-18เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรงทีเดียวถึงกำลังแรงนะครับที่แผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับซึ่งก็จะเป็นแพทเทิร์นรูปแบบที่เรียกว่าถ้าตอนบนอากาศหนาวเย็นนะอย่างช่วงวันที่19 20 21เนี่ยอุณหภูมิบ้านเราถึงแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าอากาศเย็นลงนะในตอนเช้าซึ่งถ้าหนาวลงเย็นลงอย่างนี้ก็หมายความว่ามีลมที่แรงขึ้น นะครับพอลมแรงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ในพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยซึ่งเป็นด้านรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวเนี่ยนะครับก็จะมีความชื้นเข้ามาเพิ่มซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝน นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่เรียกว่าถ้าทุกๆปีเนี่ยเราก็จะเจอแต่จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความแรงของตัวมวลอากาศเย็นที่ลงมาแล้วก็กำลังลมที่พัดผ่านในบริเวณทางด้านอ่าวไทยเข้ามานะครับก็จะมีสิ่งที่จะมาพร้อมกันก็คือเรื่องของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับและปัจจัยที่สำคัญ นะปัจจัยของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวลมที่มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าลมแรงเนี่ยตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็อาจจะก่อตัวขึ้นแล้วก็อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านในบริเวณทางด้านภาคใต้ตอนล่างได้อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหลักๆ2อย่างเลยนะครับที่เรามองเห็นในปีนี้แต่ว่าโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็นทุกๆปีที่เราเจอเนี่ยเราก็จะเจอฝน อยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับประมาณสัก100ถึง200มิลลิเมตรอย่างมากที่สุดนะครับซึ่งก็ยังไม่ค่อยเจอหนักๆขนาดนี้นะครับหมายความว่า ทุกๆปีที่เราเจอก็คือมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นปกติหนักเบาสลับกันในบางวันอาจจะมี 60-70 มิลบางวันอาจจะ100ถึง150 มิลได้ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีพิเศษจริงๆว่าเรื่องของสภาพอากาศสุดขั้วเนี่ยมีส่งผลให้ทางภาคใต้เนี่ยเราเรียกว่าเกิดฝนตกหนักติดต่อกันอย่างเช่นอย่างนครศรีธรรมราชเองตั้งแต่19 20เป็นต้น18 19 20เป็นต้นมาเนี่ยนครศรีธรรมราชนี่ครองแชมป์มาตลอดนะว่าเป็นฝนที่ตกหนักนะครับ4วันรวดนะครับต่อเนื่องยังวันที่5ที่6ด้วยนะครับอันนี้ก็คือนครศรีธรรมราชแต่ว่าฝนหนักช่วงแรกเนี่ยอาจจะอยู่ทางตอนกลางแล้วก็ ตอน กลางๆของภาคใต้นะครับก็ไล่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงนะครับแต่สงขลาพัทลุงนี่ช่วงต้น ช่วงวันที่19 20เนี่ยอาจจะยังไม่รุนแรงเนาะแต่พอหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นเขาก็ไล่เอาฝนเนี่ยลงมาตกในบริเวณทางด้านสงขลาพัทลุงเลยไปทางด้านปัตตานียะลานราธิวาสซึ่งขณะนี้ก็ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝนที่ตกมาช่วงหลังตั้งแต่21 22แล้วก็23นี่ก็ไล่มาทางสงขลานะครับแล้วก็พัทลุงปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยแล้วก็สตูลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นผลกระทบที่เกิดจากฝนที่ตกหนักจากมวลอากาศเย็นแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงทีเดียวนะครับที่เคลื่อนผ่านซึ่งก็คาดการณ์ว่าวันนี้พรุ่งนี้ยังคงพยายามจะขยับไปทางด้านอันดามันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักวันที่26ก็คงจะเคลื่อนผ่านไปอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับซึ่งถ้ามันไม่เคลื่อนคาดพาดผ่านไปเนี่ยนะครับภาคใต้ก็จะยังคงมีเรื่องผลกระทบเกิดขึ้นเรื่องของฝนตกหนักอยู่แต่ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นหรือคลี่คลายเรื่องของปริมาณฝนที่จะตกก็หลังวันที่26ไปนะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในภาคใต้ในช่วงนี้ครับ
สภาวะลานีญามีผลทำให้เกิดฝนหนักเกิดความชื้นแล้วก็เกิดน้ำท่วมในครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนคะท่านผอ.
ที่จริงปีนี้เราวิเคราะห์อย่างนั้นจริงๆนะครับ มันคงไม่ใช่เพียงแค่เป็นตัวมวลอากาศเย็นที่ทำให้เกิดลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวที่แรงอย่างเดียวเนาะพอสังเกตจากฝนที่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นฝนที่ เรียกว่าตกตามฤดูกาลสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นปริมาณฝนที่ตกเป็น extreme เป็นสภาพฝนที่ตกสุดขั้วในสถานการณ์อย่างนี้นะครับซึ่งมันอาจจะมีผลอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลานีญาซึ่งเราก็มองตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนมาแล้วล่ะตั้งแต่ที่เราประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะพอช่วงแรกๆเนี่ยตั้งแต่23
ค่ะ
24 25เนี่ยอุณหภูมิลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับฝนน้อยลงแต่พอตั้งแต่27 28มาเอามากลายเป็นมีฝนเข้ามาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่า ความเป็นลานีญาเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วเขาก็ส่งความชื้นเข้ามาลมก็กลายเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา นะครับก็เลยทำให้ความชื้นในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะดีตั้งแต่ช่วงที่เราประกาศต้นฤดูหนาวนะครับทีนี้พอมีอากาศเย็นลงมาเนี่ยนะครับเขาก็จะไล่เอาความชื้นลงมาเรื่อยๆประกอบกับตัวลมที่พัดผ่านบริเวณทางด้านอ่าวไทยซึ่งมีความชื้นสูงนะครับแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็ส่งผลให้ฝนที่มาหรือการตกของฝนหรือการก่อตัวของฝนเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะมีความรุนแรงเนาะเรียกว่าเกิดฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกนานตกซ้ำอยู่ที่เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีความต่อเนื่องนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังหาดใหญ่เองหรือสงขลาเองเนี่ยปริมาณฝนซึ่งถ้าเรานับรวม3วันในช่วง19 20 21เนี่ยซึ่งวันละ200บ้าง300บ้างนะครับบางวันมีอาจจะถึง400นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยปรากฏการณ์นะเรื่องของฝนที่เกิดขึ้น 3-4 วันติดกันเนี่ยก็พื้นที่ที่รับน้ำก็ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำได้เต็มที่นะเพราะว่าปริมาณฝนที่มันมากกว่าที่คาดการไว้นะครับแต่ถามว่า หลังจากที่เมื่อวานใน23เนาะ23ที่ฝนตกหนักเนี่ยจะเห็นว่าฝนมันถูก ไล่ลงไปอยู่ในบริเวณทางด้าน3จังหวัดชายแดนนะครับโดยเฉพาะยะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสวันนี้เช้าเองเนี่ยก็ยังคงมีฝนที่ตกหนักอยู่ที่ปัตตานีนะ 388.0 มิลลิเมตรแต่ก่อนเมื่อวานใน23เนี่ยฝนที่ตกหนักที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่นราธิวาส วัดปริมาณฝนสูงสุดจากของกรมอุตุนิยมวิทยาที่วัดปริมาณฝนได้เนี่ยอยู่ที่ 624.2 มิลลิเมตรซึ่ง ไม่ค่อยปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นปริมาณฝนที่ค่อนมากใน
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถามว่าปริมาณฝน 624.2 มิลลิเมตรเนี่ยเราเคยมีไหมนะครับที่เคยเกิดขึ้นแถวจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราเคยมีนะปี 2498 นะครับก็ประมาณ 70 ปีแล้วเนาะถ้านับได้ 70 ปีที่มีฝนตอนนั้นเนี่ย 625.9 มิลลิเมตรนะครับก็มากกว่าคราวนี้แหละแต่ว่า ก็ไม่ค่อยบ่อยนักนะครับ70 กว่าปีที่เราอาจจะเจอฝนขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือสถิติที่เราย้อนหลังกลับไปดูนะครับซึ่งในช่วงที่เกิดปี 2498 นี่อยู่ในช่วงเดือนมกราคม นะครับมกราคมเนี่ยมวลอากาศเย็นยังลงเข้ามาค่อนข้างดีนะครับซึ่งก็ทำให้ลมมันแรงแล้วก็มีฝนที่ตกหนักในบริเวณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจในปีนี้นะครับด้วยความเป็นลานีญาเนี่ยก็อาจจะส่งผลอย่างที่กล่าวบอกว่าเรื่องของนอกจากมรสุมเองนะครับที่มีกำลังแรงในช่วงฤดูหนาวแล้วก็ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่ขยับเคลื่อนตัวพัดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง มันก็เลยส่งผลทำให้ทั้งมีลานีญาเข้ามาด้วยความชื้นเข้ามาเติมเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้เป็น2เท่า3เท่าได้อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จริงๆเนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องของร่องมรสุมเนาะเรื่องของ ITCZ เนี่ย เขาจะเลื่อนลงไปพาดผ่านในบริเวณภาคใต้แล้วล่ะนะครับด้วยความแรงของมวลอากาศเย็นที่ดันลงไปนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นผลหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องมา ศึกษาอีกครั้งหนึ่งว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้ฝนซึ่งมากกว่าแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ